ทุกคนคะวันนี้นะคะปันตามรอย GPS นะคะมากันที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งค่ะแถวย่านพระราม 3นะคะในซอยช่องนนทรี 20 นะคะซึ่งก็คือ Nadine's Home Cooking นั่นเองมาถึงนะบรรยากาศแบบโอ้โหใช่เลย สวยมากอยู่ในท่ามกลางความเขียวขจีของสวนนะคะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะดูบรรยากาศเขานะคะก็คือความเป็นโฮมมี่คือเหมือนให้อารมณ์เหมือนเราอยู่บ้านอะไรลักษณะแบบนั้นเลยนะคะซึ่งก็จะมีความแบบอบอุ่นมีแสงแดดจากข้างนอกอุ่นๆเข้ามาตกกระทบเห็นไหมการจัดตกแต่งของเขานะคะก็จะรู้สึกแบบเหมือนกับ เอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่บ้านจริงๆเนาะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการที่จะมาแบบคาเฟ่ที่อยู่ในธรรมชาติแมกไม้เขียวขจีนะแล้วก็มีความสงบนะคะอาหารอร่อยที่สำคัญคืออาหารอร่อยมากๆเลยนะนี่บรรยากาศที่เขาตกแต่งนะคะ น่ารักมาก นะคะเขาก็จะมีถ้วยชามต่างๆนะคะประดับประดาให้เราได้ดูด้วยนี่เป็นเมนูนะที่เราสั่งกันมานะคะก็คือเป็นข้าวกระเพรา นะคะไข่ข้นเนาะเฮ้ยมันเมนูบ้านๆอ่ะแต่มันอร่อยมากนะแล้วก็น้ำดื่มนะคะที่สั่งมานะก็จะเป็นน้ำ ราสเบอร์รี่นะคะเซตส้มตำนี่นะคะแล้วก็เป็นสปาเกตตี้แซลมอนนะคะแล้วก็จะต้องแน่นอนค่ะมีมะยงชิดนะคะชีสเค้กนะคะมะยงชิดชีสเค้กอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเขานะคะแล้วก็ Red Velvet Cake นะคะ ไปดูสวนหลังบ้านกันดีกว่า <laughs> บอกเป็นสวนหลังบ้านเลยนะเพราะให้บรรยากาศแบบนั้นจริงๆนะนี่เขาจะเป็นแบบว่าสวนกว้างๆนะเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มาวิ่งเล่นกันได้นะคะซึ่งก็ดูบรรยากาศสิคะ น่านั่งมากๆเลยนะคะเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นเป็นกันเองเนาะบรรยากาศเหมือนเราอยู่บ้านจริงๆแบบที่เขาบอกค่ะว่าสไตล์โฮมมี่นั่นแหละ นะคะโอ้โห แมกไม้เขียวขจีสีเขียวอุดมสมบูรณ์มากๆแสดงว่าเขามีการดูแลสวนได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็สามารถมาได้เขาเปิดทุกวันเลยนะตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะถ้าใครสนใจมากันได้เลยค่ะที่ซอยช่องนนทรีซอย 20 พระราม 3 ยานนาวากรุงเทพนี่เองล่ะค่ะ